ร้าน KawIP Shop มีบริการจำหน่าย unit map ต่างๆ เช่น Skibidi Tower Defense และก็ map Toilet Tower Defense และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตัน map Blox Fruits อีกด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยต้องร้าน KawIP Shop เท่านั้นนะครับผม รับของอย่าลืมทักไปที่เพจ KawIP Shop ด้วยนะฮะ
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ เอ่อ เกมเพิ่งอัปเดตเมื่อสามวิที่แล้วนะกูว่าจะตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆนะครับ อัปเดตฮาโลวีนอัปเดตนะฮะ เออ มีเป็น New Halloween Event New อะไรเนี่ย New Map แล้วก็แก้บั๊กต่างๆนะฮะ เออ มีแค่นั้นแหละ โอ้โห นี่ไง Halloween Case ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ เฮ้ย cosmic ทุกคน เฮ้ยทำไม cosmic มันกากจังวะ แค่นั้นเหรอ ไม่แค่นี้เหรอ โอ้ นี่ไง เฮ้ย cosmic ทำไมมันกากากจังวะ เออลองไปเล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะครับ ด้วยเซตนี้เลย นะฮะ เออ นี่ไหมด่านฮาโลวีนอีเวนต์นะครับ ด่านมันจะยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลย play นี่ครับ โอ้โอ้ ด่านเขาทำมาสวยอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ เราวาง unit ฟาร์มตังก่อนนะฮะ เออ ประมาณนี้ วางไอโทเวอร์ ดูไหมมันไม่น่ายากอะไรนี่ครับ ง่ายไปเลยด้วยซ้ำ น่าจะง่ายด้วย ก็เดี๋ยว map มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อืม มันธีมฮาโลวีนนะ เพิ่งอัปเดตแบบสดๆร้อนๆเลย แล้วผมก็เพิ่งมาเล่นนี่ฮะ เออ แล้วตอนนี้มอนก็หลุด ไอชิบหาย เฮ้ย เดี๋ยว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  มอนหลุด มอนหลุด เฮ้ย อย่าหลุดดิวะ อย่าหลุดสิวะ เฮ้ย อย่าหลุด อืม อัปเกรดไปก่อน ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหลุด โอเค เราจะวาง cinema ไปเลยครับ เออวางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ไม่ไม่ได้ดิ ต้องวางตรงนี้ ระยะมันไม่ถึง นี่วางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ map คร่าวๆนี่ฮะ เออ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมศพนะฮะ เออ map มันก็เป็นการเดินบน ฮะ มีอีเวนต์ด้วยเหรอ event quest อ๋อ มี event quest ด้วย ฮะ มันเป็นทางเดินมาสองทางเหรอครับนี่ แล้วก็ตรงไป ตรงไปไหนต่ออ่ะ ตรงไม่ไหนต่อวะ ไม่มี เอช พี บ้านบอกเลย แม่มันก็สวยอยู่นะ นิดนึง ก็สวยแหละเออ มาดูซิว่าบอสนั้นจะเลือดเท่าไหร่จะเลือดเยอะเหมือนซีเนเตอร์หรือเปล่า ด่านมันแบบโคตรง่ายอ่ะ มันอาจจะยากช่วงท้ายๆเหมือนด่านฮาโลวีนก็ได้ จะผ่านได้ไหมนี่ มีแค่โคเวอร์เอ่อ โคเวอร์เอ่อซีนีมาแล้วก็เคาน์เตอร์มาดูซิว่าจะผ่านได้หรือเปล่าเอ๊ะเพิ่งสังเกตเห็นครับมีสี่สิบ wave เหมือนกับอีเวนต์เอ่อ อีเวนต์อะไรวะที่มันเป็นอีเวนต์ซีเนเตอร์ อีเวนต์อ๋อนาฬิกาครับอืม คล้ายๆคล้ายๆกันเลยนะ โอเคนะครับในตอนนี้ก็มาถึง wave ที่สามสิบเก้าที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอีก wave หนึ่ง บอสก็จะมาแล้วนี่ครับผม จังหวะนี้ต้องฆ่าตัวแล้วอุ้ยไม่ทันวะบอสมาแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เดอะลิส โอ้เลือดแค่แปดสิบล้านเองอ่ะ โห โคตรไก่กา เฮ้ย มันทำอะไรวะ มันโบกมือให้ใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดินเร็วจังวะเฮ้ย เฮ้ยเดินเร็วจังวะเฮ้ย แกจะต้องตายอย่างแน่นอน เฮ้ย เดินไวแปลกๆมัน มันโบกมือทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินนี่มันช้าๆหน่อยดี มึงอย่าเดินเร็ว เฮ้ย เดินให้มันช้าๆหน่อยเฮ้ย เคาน์เตอร์คุณ skill มาเร็วๆดีวะ ไม่ได้เก่งอะเดินลิฟ ได้มาหกร้อยห้าสิบ candy นะฮะเออกูได้มาแค่นั้นแหละ โอเคนะครับ ไหนขอดูหน่อยตรง candy หน่อยสิเอ๊ะมีมี part มาหรือเปล่า yes มี part มาด้วยครับ เป็นในส่วนของ unit epic โอ้โหอันนี้ไม่มีโอ้โห ไม่แท้จะไม่มีจุดยืนให้กับสายฟรี อะไรเนี่ย Legendary นะครับเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่วิอันนี้เท่อะไรเนี่ย ดิวแมนนะครับเฮ้ยเป็นคนครอบครองไม่ได้หรอวะ มึงไปครอบครองมันได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ มีแค่นั้นเฉย เป็นที่สวมใส่นะครับ ใช่ไหม yes ได้ไปเลยหกร้อยสิบ สุ่มไปเลย ดวงมันจะมามันก็มาเอง นะคนดู ไม่เป็นไรเว้ยเรามาสุ่มตรงนี้ก็ได้ ดวงมันจะมามันก็มาเอง เฮ้ยกูอยากรู้กูเอา pumpkin ไปแลกอะไรได้บ้างวะใน Trading Plaza ชิบหาย มึงจะเอาไปแลกอะไรได้ล่ะฮะเวนกูจะเอาไปแลกอะไรได้บ้างวะเฮ้ย Trading Plaza ก็ ก็อะไรล่ะ อืม เฮ้ยพี่พี่ พี่สนใจแล้วไอ้นี่กับผมไหม เนี่ยพี่ตัวเอ่อตัวนี้มันโหดนะพี่ผมขอแลกกับพี่หน่อย เฮียกูแลกหมดอะตอนเนี้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยพี่ เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่ ผมมีตัว epic มานำเสนอพี่เอาไหมพี่ ไอ้เฮีย มึงเทศหมดไอ้เฮียไม่สนรู้ใครอ่ะ คุณพี่โอโอไฮโอครับผมมีตัวนี้มานำเสนอให้ครับ เอาไหมครับพี่ อ่ะผมบวกกับอีกสองกอตลีอะพี่เอาไหมครับพี่ กูอยากรู้อ่ะ cosmic แม่งจะมีคนครอบครองเท่าไหร่หรอวะ ไหนมาดูหน่อยซิจะมีคนบ้านรวยเติมเกมนี้หรือเปล่าเพื่อซื้อเอาเจ้า cosmic ด่าดิใครมันเป็นคนครอบครองคนแรกวะ อุ้ยแบบนี้ต้องไปฟาร์มแล้วใช่ไหมครับคนดู นะฮะเออ ขออนุญาตไปฟาร์ม และเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรล่ะเออ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะ part หน้า part หน้ากูจะสุ่มให้แหลกไปเลย คืออีเวนต์ก้อนคือกูไม่ได้ไงอีเวนต์นี้ก็ต้องได้เอ๊ะก็จะไปโอ้มี gem อยู่เก้าพันนะฮะ ก็จะ เอ่อลาจากโลกนี้ไม่ใช่อีเวน มับแกนมาสเตอร์มันจะออกเปล่าวะ คำตอบไม่เอาจะเอา โอ้ sniper ก็ได้ครับพี่ผมขอบคุณพี่มากๆครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปครับ See you again.